สวัสดีครับ จากบ้านสวนกัปตันพันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เราจะมาเก็บกะหล่ำปลี แล้วก็กะหล่ำดอกด้วยนะครับ พรุ่งนี้เราจะมีเมนูขนมจีนน้ำยากะทินะครับ แล้วก็เก็บกะหล่ำปลีไปทำเป็นเครื่อง เป็นเมี่ยง เป็นผักนะครับ แล้วก็เอากะหล่ำดอกด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้ไก่ทีหลังเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อน
เก็บไป
แค่นี้พอไหม หรือเอาออกอีก โอเค อ้าว การ์ตูนใส่ เอาไปคนละหัวก่อน วันนี้ต้องเก็บกี่หัวเนี่ย
10 ล้านหัว
ป๊าด 10 ล้านหัว จะได้สิกินเบิด
นี่
คนละตะกร้า เอาเดินไปก่อน อันไหนที่ใหญ่ๆ นี่ก็ใหญ่ นี่ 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 ใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยวอันนี้เราก็จะไปให้ไก่นะครับ
ขม กัดไปมันขม
คนกินได้ไก่กินดี อ้าว การ์ตูน ใส่
นี่
<laughs> กินดิบมันก็ขมมาแล้วเนาะ อย่าไป อันนี้ก็สวย
<coughs>
นี่ครับ มาดูตากล้อง
มาดูตากี้
ดอกเบ้อเริ่มเลย สวยมาก
สวย
วันนี้เรามีตะกร้าใหม่ด้วย ใหญ่กว่าเดิม ได้ไปแล้วสองหัว สี่หัวแล้ว โอ้ย อันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ต้องเอาไปฝากยายสำลงพีหมอเนาะ นึ่งใส่ผ้าขาว นี่ ไปเรื่อยๆ กะหล่ำปลีของเราก็เริ่มกำลังเข้าหัวแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้น โอ้ย ดอกเบ้อเริ่มเลย 2 วันเอง
เอามาให้กัน
ใหญ่มาก
พ่อก็ดูนี่
ไป คนละสามดอกแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็ได้
สดๆ จากสวน สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ปลอดสารพิษด้วย จักดอกแล้วการ์ตูน สี่ดอก สี่ดอกแล้วนะครับ
แล้วตะกร้าอีก
เราต้องเก็บกี่ดอก
10 ล้านดอก 10 ล้านดอก
อันนี้ไหม อันนี้เอาเลยไหม
เอา เอามาฉัน
โอ้โห ดอก ออกดอกทุกต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโตไล่เลี่ยกัน อันไหนโตก่อนเราก็เก็บก่อนนะครับ
เล็กมาก พ่อดู มันเกิดไม่ทันเพื่อน
มันเกิดช้า
อันนี้
เดี๋ยวดูที่มันใหญ่กว่านี้ก่อน ชึบชึบ ดอกไหนเอ่ย อันนี้โตยัง ยัง โอ้ย อันนี้ก็ยังเลย อันนี้ล่ะ ได้ยัง ยัง อันนี้ได้ไหม ใหญ่ๆ เนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าเตอร์
โอ้โห ใหญ่
นี่ก็
ใหญ่สวยมากเลย อ่ะ เห็นไอริสบอกว่าครูจะมาซื้อ
ครูไผ
ครูเพื่อนป้าเพนจะมาซื้อที่สวน <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ พอแล้วมั้ง ได้แปดเก้าดอกละ
เอาว่างไว้ก่อน
ยังไม่แก่
ป้า
โตเร็ว เรากินไม่ทันแน่ละกัปตัน กัปตันเอาไปใส่ตะกร้า
โยนมา
สิโยนจังได
ไหน
ฝั่งนี้ล่ะ เป็นไงมั่ง ฝั่งนี้ก็โตแล้ว นี่พอเก็บแล้ว เอาตัวนี้ก่อน
นี่ก็ได้
<laughs> ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย อร่อยนะครับ ปลอดสารพิษ การ์ตูน มาหยิบเอา
พ่อตัดออกให้ตูนแล้ว
อันนี้ก็ให้กัปตัน น่าจะล้นตะกร้าแล้วพอว่า
ตัดแล้วแล้ว ตัดได้แล้ว ตัดได้แล้ว
สวยนะครับ ลองปลูกดู หลังจากชุดนี้หมด อันนี้เป็นรุ่นทดลองนะครับ เราเพิ่งปลูกครั้งแรก
ถือเลย ล้นแล้ว
เอา พ่อจะตัดกะหล่ำปี
ล้นแล้ว
ล้นแล้วก็เอาไปกองไว้ข้างๆ ก่อน
ไปเอาตะกร้าอีกหนึ่ง
พอแล้ว <laughs> เก็บไปทำไมใบใหญ่ๆ นั้น เก็บใบมันใส่ทำไม พ่อเห็นตรงไหนนะ กะหล่ำปีรูปหัวใจ นี่ตากล้องเดินข้ามมาฝั่งนี้ พ่อจะไปอยู่ฝั่งนู้น
หนัก นะ
ไหนถือให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เก็บไปทำไมใบ
เอาไปให้ไก่
เอาถือสองมือ สองมือให้ตากล้องดูหน่อย โอ้ย จะร่วงแล้วดูดิ สองพี่น้อง เอาไหน ผักปลอดสารพิษครับ ของบ้านสวนกัปตันพันธุ์ไม้นะครับ เอาวางก่อน เดี๋ยวออกไปค่อย
หักแล้ว
เดี๋ยวพ่อค่อยมายก อันนี้ก็เก็บเลยเหรอ มันจะเยอะไปไหมล่ะ
ไปก่อนนะ ไปก่อน
ใหญ่มาก ตากล้องมาฝั่งนี้ เดี๋ยวพ่อจะไปตัดกะหล่ำปี เดี๋ยวก็โดนต้นเขาซะละ ตรงไหนที่มันหัวใหญ่ เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนนะ ว่าเราจะตัดหัวไหนก่อนดี ด้านหน้า เพราะว่ากะหล่ำปีรูปหัวใจ เขาจะเป็นก่อนกะหล่ำปีวงกลมนะครับ มาเดินมาผมเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะเป็นหัวใหญ่กว่าเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวกะหล่ำปีเขากินไม่ทันละ เดี๋ยวเราจะตัดลงตลาดมันดีไหม เนี่ยครับ กะหล่ำปีรูปหัวใจ มันจะเป็นเหมือนรูปหัวใจแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีเมนูนะครับ เราจะไปทำเป็นผักกินกับขนมจีน นี่ ชึบ ชึบ สวยๆ หัวเดียวพอไหมหรือเอาอีก
มันแน่นนะ
แน่นนี่แน่นปึ๊กเลย การ์ตูน หรือจะเอาอีกหัวหนึ่งไหม ถ้าไม่พอพรุ่งนี้เราค่อยมาตัดเอาอีกเนาะ นี่กำลัง หัวกำลังเริ่มใหญ่ขึ้น อุ้ยรู้สึกว่าตัวนี้ทำไมมันมีหนอนล่ะ พอต้องตัดแล้ว มันจะได้ไม่ไปต้นอื่น มีหนอนเกิด เนี่ย หนอนใหญ่ เป็นหนอนใหญ่ๆ มันน่าเดี๋ยวมันจะลามไปต้นอื่น
การ์ตูน
โอเค เอาการ์ตูน ถืออันนี้ โอ้เดี๋ยวเสื้อจะเลอะ โอเค ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องบ้านสวนกัปตันพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราลาทุกท่านไปก่อนละ ได้ผักเต็มตะกร้าแล้ว ไหนการ์ตูนอยู่ข้างนอก โอเค บ๊ายบาย